ขั้นตอนการพ่นสีพื้นนะครับก่อนก่อนที่จะลงสีจริงเบอร์ เอส เค บี อี ยี่สิบแปด ม่วงมุกฟ้าประกาย พ่นพื้นสองเที่ยวนะครับ ให้กลบตัวก่อน ผสมสีพื้น กับทินเนอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับพ่นสองเที่ยว ครับหลังจากสีพื้นแห้งแล้วนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์หกร้อย เบอร์หกร้อย ลูบให้เนียน ลูบใส่น้ำแฟบนะครับใช้ผ้าใส่น้ำแฟบ ลูบให้เนียนครับ ลูบให้เนียนเพื่อจะรอ พ่นสีจริงต่อไปนะครับ ครับหลังจากลูบกระดาษทรายเรียบร้อยนะครับ เอาน้ำสาด เอามาล้างมาล้างแล้วเช็ดให้แห้งครับรอพ่นสีจริงต่อไปครับ ครับเรามาดูขั้นตอนการพ่นสีจริงของสีเบอร์ เอส เค บี อี ยี่สิบแปด นะครับเป็นม่วงมุกฟ้าประกายนะครับมาดูว่าจะกบตัวง่ายขนาดไหนครับ เที่ยวที่หนึ่งทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับแล้วก็มาต่อเที่ยวที่สองเลยครับ